ลักกี้ไปหาพี่มา หนูถ่ายได้เต็มๆเลยพี่ตาล
อ่ะเดินตามมาเดินตาม
พี่ตาลทำได้ใช่ไหมเอาคลิปลงในโทรศัพท์อ่ะ พี่ตาล ตีหัวตำรวจ
ไม่ทิ้งกัน จะอยู่ที่ไหนก็ไม่ทิ้งกัน ฉะนั้น ขออนุญาตท่านผู้เกียรติท่านผู้ชมทางบ้านสักครู่หนึ่งก่อนที่จะได้ฟังคอนเสิร์ต
การจัดงาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยม มูลนิธิมิราเคิลช่วยเหลือต่างๆเราได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เห็นความเดือดร้อน รักจริงไม่ทิ้งกัน ไม่มีเหตุการณ์ไหนที่จะ สั่นสะเทือนความรู้สึกถึงสิ่งที่เกิดความเสียหายต่อบ้านเมืองโคราชเท่าทุกวันนี้ ฉะนั้นผมก็เจอผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับก็เลยได้คุยกับท่าน แม่ทัพภาคที่สองนะครับซึ่งท่าน
ลักกี้ไปหาพี่มา